ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ในช่องของช่างจ๊อดคนอยากทำนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการทดสอบวินที่สร้างขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะทดสอบลากรถกระบะโฟร์วีลครับซึ่งเป็นของผมเอง ตัวนี้มีหลังคาที่ผมเคยชั่งน้ำหนักรถก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลครับ เลยวันนี้มีเวลาเลยมาทดสอบดูครับว่าวินที่สร้างขึ้นมาจะสามารถลากรถกระบะ น้ำหนักขนาดประมาณตันสามนะครับได้ไหมนะครับเพื่อนๆนี่ก็ใช้พื้นที่หน้าบ้านครับวันนี้เป็นทางเรียบนะครับผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งวันนี้ไม่มี ผู้ช่วยนะครับถ่ายคนเดียวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวินจะสามารถลากไหวไหมนะครับ วันนี้นะครับที่ผมทดสอบก็คือใช้เกียร์สี่นะครับเป็นตัวลากนะครับ ก็ ลากได้แบบสบายๆเพราะส่วนหนึ่งวันนี้ผมไม่ได้ทดลองดึงเบรกมือนะครับคือปล่อย ให้เป็นเกียร์ว่างแล้วก็ใช้วินลากมาเลยครับผมก็ ไม่มีปัญหาครับ ลากได้แบบสบายมากเลยครับผม ก็ขอลาก ใกล้นิดนะครับ เพราะว่ามันไม่มี คนขับครับผม ไม่กล้าลากให้ถึงวินเดี๋ยวมันจะชนนะครับผม นี่ครับ ก็สรุปว่าวินที่เราสร้างมาลากกระบะ ที่มีน้ำหนักอยู่ประมาณตันสามได้ครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีการทดสอบในรูปแบบต่างๆนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมอย่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างจ๊อดด้วยนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ